Miss Grand Thailand the stage for true democracy เวทีแห่งนี้คือโอกาส และวินาทีนี้อยากขอใช้โอกาสในการส่งมอบต่อให้กับเยาวชน อย่าเชื่อว่าการศึกษาจะดีได้ ก็ต่อเมื่อการเมืองดีเช่นกันค่ะ เพราะความแตกต่างทางความคิดของเด็กๆ จะได้รับการยอมรับและถูกรับฟังมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ถูกกดขี่และกดให้กลัวภายใต้คำพูดที่ว่าผิดกฎหมาย อันให้เว้าในนามสามัญชนผู้หนึ่งได้บ่คะ ถ้าเราได้โอกาสในการเลือกผู้นำอีกครั้ง แน่นอนค่ะว่าคงไม่มีใครเลือกผู้สูงวัยเข้าไปหลับในสภา และตอบคำถามด้วยคำพูดที่ว่า ไม่รู้ไม่รู้หรอกค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราจะเป็นประชาธิปไตยได้อย่างไร ถ้าแม้แต่ร่างกายเราถูกควบคุมโดยรัฐบาล เพราะประชาธิปไตยเป็นเรื่องของทุกคน การเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมไม่ได้หมายถึงทุกคนต้องมีความเท่ากัน แต่หมายถึงทุกคนสามารถใช้ชีวิตในแบบของตนเอง ไม่มีใครเหนือกว่าใคร เพราะทุกคนคือเพื่อนมนุษย์ และแป้งหอมอยากให้ทุกคนกล้าที่จะเรียกร้องสิทธิของตนเอง เหมือนกับเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่ยืนอยู่เคียงข้าง และพร้อมที่จะสู้เพื่อประชาชนตลอดมา ขอบคุณค่ะ
ในฐานะที่อิงเป็นประชาชนคนหนึ่ง อิงภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้ยืนอยู่บนเวที Miss Grand Thailand เพราะเวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับคนด้อยโอกาสทางสังคมอย่างอิง ได้แสดงออกทางการเมืองได้อย่างเต็มที่และชัดเจน คนจนอย่างเราแค่จะเอ่ยปากเรียกร้องสิทธิต่างๆมันมากมาย แต่กลับถูกผู้มีอำนาจ ตีกรอบ ตีค่า ดูถูก ขออภัยค่ะ ดูถูกและเมินว่าพวกเราคือบุคคลชนชั้นล่าง แต่เวที Miss Grand Thailand ไม่เคยเมินคุณค่าของใคร และเวทีนี้ทำให้นางงามทุกคนได้เป็นผู้ให้และได้เป็นเวทีประชาธิปไตยขอบคุณค่ะ
มุกุยังคงตั้งคำถามและสงสัยมาโดยตลอดค่ะ ว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงของเรานั้นคืออะไร ทำไมประเทศเราช่างแตกต่างจากประเทศอื่นที่มีระบบประชาธิปไตยเช่นเดียวกัน การเอื้อเฟื้อผลประโยชน์ต่อผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ หรือแม้กระทั่งผู้ที่มีอำนาจทางการเงิน ให้อยู่เหนือความถูกต้องอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้ค่ะ คือสิ่งที่เราเรียกร้องมาโดยตลอด ประชาธิปไตยจะทรงคุณค่าได้ ก็ต่อเมื่อเราใช้มันอย่างคุ้มค่าและเท่าเทียมกัน จะทรงคุณค่าได้ก็ต่อเมื่อเราไม่นิ่งนอนใจต่อความทุจริต หากเวทีแห่งนี้ทำให้เสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นมาได้ มุกุ ขอให้ความถูกต้องจงบังเกิดขึ้นต่อสังคมไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์เปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนความเหลื่อมล้ำของความเป็นประชาธิปไตย และเป็นเวทีเดียวที่มีจุดยืนและความชัดเจน และหนูรู้สึกภูมิใจที่เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง ที่จะยืนหยัดความภายใต้ประชาธิปไตย และหนูอยากบอกทุกคนว่าไม่ต้องกลัวที่จะแสดงความคิดเห็น พวกเรามีสิทธิ์มากพอที่จะแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่มันถูกต้อง We are grand. We are stay by your side. Thank you.
การประกวดนางงามอาจเป็นเพียงการหามาตรฐานความสวยให้กับผู้หญิง แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของเวทีมิสแกรนด์ค่ะ นางงามสามารถมีบทบาททางการเมืองได้ เพราะทุกคนมีสิทธิเสรีภาพที่จะพูดและแสดงออกทางความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ การเมืองเป็นเรื่องของคนทุกคน เป็นเรื่องของทิศทางประเทศ เราอยู่ในสังคมที่เป็นประชาธิปไตย นางงามก็คือประชาชน ชยาอยากให้ทุกคนกล้าที่จะพูด กล้าที่จะวิจารณ์สิ่งที่ไม่ถูกต้อง มิสแกรนด์เวทีเพื่อประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยเท่ากับประชาชน เวทีมิสแกรนด์ไม่ได้สร้างมาเพื่อแค่เป็นแรงบันดาลใจ ให้กับผู้หญิง แต่เวทีมิสแกรนด์สร้างมาเพื่ออยู่เคียงข้างประชาชนสำหรับเบียร์นะคะ เบียร์จะเรียกร้องให้กับประชาชนโดยการใช้สื่อโซเชียลค่ะ เพื่อให้ประชาธิปไตยของเรานั้นสมบูรณ์แบบ และสุดท้าย เบียร์จะเรียกร้องจนกว่าจะได้นายกที่ได้จากการเลือกตั้ง ไม่ใช่จากการจัดตั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนคะได้ยินเสียงที่มีนพูดใช่ไหมคะแน่นอนค่ะว่าทุกคนต้องได้ยินเพราะทุกคนไม่ได้หูหนวกและมีเซลล์สมองที่สามารถจะประมวลผลและเข้าใจได้ว่ามีนพูดอะไรแต่แปลกค่ะบางกลุ่มเนี่ยไม่ได้ยินเสียงของคนอื่นเลยได้ยินแต่เสียงของตัวเองเป็นหลักและไม่ได้เล็งเห็นถึงความเป็นอยู่ของคนอื่นและในวันนี้เลยค่ะมีนดีใจนะคะที่ได้มายืนอยู่บนเวทีมิสแกรนด์ค่ะเพราะเป็นเวทีที่พร้อมคิดพร้อมทำกล้าทุกอย่างในความถูกต้องในความซื่อตรงค่ะ เวทีมิสแกรนด์ประชาธิปไตยคือความเป็นใหญ่ของประชาชนขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์เวทีประชาธิปไตย คือเวทีที่สร้างแสดงความคิดเห็นอย่างแท้จริง กล้าที่จะพูด กล้าที่จะทำ และสิ่งที่สำคัญที่สุด กล้าที่จะด่าบนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง ขอบคุณค่ะ
คำว่าประชาธิปไตยของทุกคนคืออะไรคะ ของอีนคือการระบบปกครองที่ประชาชนทุกคนมีอำนาจอธิปไตยสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศนั่นก็คือผู้นำประเทศไทยณตอนนี้ถูกริดรอนอำนาจจากอำนาจบางอย่าง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำและไม่เท่าเทียม อีนเชื่อว่าเวทีมิสแกรนด์เวทีแห่งประชาธิปไตยจะสามารถส่งเสียงและเป็นกระบอกเสียงที่ดีให้กับประชาชนทุกคน เพราะเวทีเคียงคู่กับประชาชนทุกคนอยู่เสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์เวทีเพื่อประชาธิปไตย ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะเพื่อประชาธิปไตย การเป็นนางงามแกรนด์ก็คือกระบอกเสียงหนึ่งของประชาชน เพราะประชาชนทุกคนสามารถตัดสินใจหรือออกความคิดเห็นได้ เพราะประชาชนทุกคนมีความสำคัญต่อประเทศไทย ขอบคุณค่ะ
Miss Grand Organization คือองค์กรของประชาชนเพื่อประชาชนด้วยกันค่ะ และภาพจำของ Miss Grand นะคะ ก็คือการที่เรามีผู้หญิงเป็น ID Woman หรือว่าเป็นผู้หญิงที่เก่ง ฉลาด สวยและกล้า กล้าที่จะแสดงจุดยืนทางด้านการเมือง กล้าที่จะพูดถึงเรื่องประชาธิปไตย และอธิปไตยอย่างตรงไปตรงมา เพื่อประโยชน์ของทุกคน และเพื่อส่วนรวม และองค์กรของเรานะคะตลอดมานะคะ Miss Grand ได้ยืนหยัดในการต่อต้าน ความอยุติธรรม ความที่ไม่โปร่งใสและการเอารัดเอาเปรียบประชาชนตลอดมา เพราะฉะนั้นแกรนด์เท่ากับ เวทีเพื่อประชาธิปไตยอย่างแน่นอนค่ะ
มิสแกรนด์เป็นเวทีเพื่อประชาธิปไตย เพราะเราสามารถแสดงความคิดเห็นบนเวทีได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความแตกต่าง ในเรื่องของความคิดเห็นส่วนบุคคล ในเรื่องของสิทธิส่วนบุคคล เวทีมิสแกรนด์ เปิดโอกาสให้เราได้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ โดยยึดคำว่า เสรีและสิทธิและเสรีภาพค่ะ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ออกตัวว่าเป็นประเทศแห่งประชาธิปไตย แต่ในขณะเดียวกันกลับมีคนที่ถูกจับกุมแค่เพียงเพราะว่ามีความเห็นต่างในด้านของการเมือง สำหรับบุ๊กนี่ไม่ได้เรียกว่าประเทศที่เป็นประชาธิปไตย หรือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแบบเต็มใบ To be able to actually speak out what is not working for Thailand is crucial. Especially, we don't need the 20 years long plan in order to develop the country. What we need is the leader who actually willing to put on work and effort to move this country forward. And most importantly, our courage to actually speak up and stand firm on our ground. Because we, as a Thai citizen and as a citizen of the world, we have responsibility to make this country better and this world even better for the next generation. And me, Muk Kalitai Thasabut, standing here in front of you, I'm so proud to say that เวที Miss Grand Thailand คือเวทีอันดับหนึ่งของไทย และเวที Miss Grand Thailand คือเวทีเพื่อประชาธิปไตยที่พร้อมจะต่อสู้ไปเคียงข้างประชาชน ขอบคุณค่ะ
สู่เคยเป็นนักกีฬาค่ะ และการแข่งขันและตัดสินขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ และสู่ก็ยอมรับสิ่งนี้ค่ะ สู่ก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ และอยู่ในประเทศที่ปกครองด้วยระบบประชาธิปไตย สู่อยากจะให้ประชาธิปไตยนะคะ ได้ สู่อยากให้ประชาธิปไตยนะคะ ได้แก้ไขและโปร่งใสนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ รักษาการแทนค่ะ แต่เราต้องรักษาประชาธิปไตยของเราเพื่อประชาชนของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์เป็นเวทีเพื่อประชาชน นางงามทุกคนจะสร้างความสุข เป็นกระบอกเสียง อยู่เคียงข้างประชาชนและประชาธิปไตยตลอดไป
ประชาธิปไตยคือการออกเสียงของคนส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งตัวตรองเอง ก็เคยล้วนแล้วแต่ผ่านการใช้ประชาธิปไตยกันมาแล้วนะคะ วันนี้ตองก็เลยขอขอบคุณเวทีมิสแกรนด์กรุงเทพนะคะ ที่ช่วยกันให้เรามีประชาธิปไตยเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคน ให้เขารู้ว่าประชาธิปไตยสำคัญมากๆ และจะทำให้พวกเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประชาธิปไตยคืออะไรเหรอคะ หนูไม่เข้าใจ แต่หนูเห็นคำว่าประชาธิปไตยเป็นแค่ตัวอักษร แต่มีคนเคยบอกหนูคะว่า ประชาธิปไตยคือความเหลื่อมล้ำ ความเท่าเทียม สิทธิ เสรีภาพ การศึกษา ซึ่งเขาบอกว่าประเทศไทยมี แต่หนูมองไม่เห็นเลยค่ะ ว่าประเทศไทยมี ความเป็นประชาธิปไตย หนูอยากจะฝากถึง ท่านนายกคนต่อไปนะคะว่า ช่วยหน่อยค่ะ ช่วยทำให้คำว่าประชาธิปไตยมันใช้ได้จริงๆ ขอบคุณค่ะ